ดร.หญิง ลิงทิพร วรินทร์วัชรโรจน์ มาฟังแคนดิเดตนายกคุณยศนันท์จากพรรคเพื่อไทย กับคำถามที่หลายคนอยากรู้ เพื่อไทยตกต่ำจริงไหม หรือนี่คือโอกาสยกเครื่องประเทศไทย สรยุทธถามว่ารู้สึกอย่างไรที่ตนเองเข้ามาในช่วงยุคเพื่อไทยตกต่ำหรือช่วงที่ยากที่สุด คุณเชนตอบกลับไปว่า รู้สึกภูมิใจเข้ามาไม่ใช่เพราะยศหรือตำแหน่งใด ๆ แต่เข้ามาเพื่อพยายามจะสานต่อในสิ่งที่อยากทำและสิ่งที่เคยทำในทุกช่วงชีวิตหากต้องการทำอะไรเพื่อการเปลี่ยนแปลง เราต้องทำเลยตอนนี้ ทุกคนอาจมองว่าเป็นช่วงตกต่ำของเพื่อไทย แต่ผมมองกลับกันว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงได้ โดยดร.เชน ยศชนัน แคนดิเดตนายกเพื่อไทย พร้อมเป็นนายก ลั่น ร่วมงานได้หมดทั้งพรรคส้มและน้ำเงิน ดร.เชน ยศชนัน แคนดิเดตนายกเพื่อไทย ลั่น พร้อมเป็นนายก บอกร่วมงานได้หมดทั้งพรรคส้มและน้ำเงิน อยู่ที่นโยบายและประชาชนเห็นควร ไม่กลัวชะตากรรมซ้ำรอยคนตระกูลชินวัตร วันที่ 17 ธันวาคม 2568 นายยศนันท์ วงศ์สวัสดิ์หรือดร.เชน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ โดยนายยศนันท์ถูกถามว่า การมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ภรรยาห้ามหรือไม่ นายยศนันท์บอกว่าเมื่อเราตัดสินใจเด็ดขาดแล้ว ภรรยาก็ไม่ห้าม แต่พร้อมสนับสนุนกัน เมื่อถูกถามถึงกรณีชะตากรรมคนในตระกูลชินวัตรที่ผ่าน ไม่ว่าจะเป็นนายทักษิณชินวัตร นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นางสาวแพทองธารชินวัตร กลัวหรือไม่ นายยศนันท์บอกว่าไม่กลัว ตั้งแต่ก้าวออกมาจากอาชีพนักบริหาร นักวิจัยก็พร้อม ถ้าพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล ก็พร้อมเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำคือความมั่นใจว่าเราสามารถทำนโยบายได้ภายใต้กรอบกฎหมาย เมื่อถูกถามย้ำว่าชะตากรรมอาจจะเป็นแบบนั้น นายยศนันท์บอกว่าเรื่องชะตากรรมเรากำหนดได้ ส่วนตัวยอมรับว่าทุกคนกังวล แต่เรากำลังทำสิ่งที่เรารู้ เราใช้เวลากับเรื่องนโยบายเยอะพอสมควร ย้ำว่าวันนี้ทุกคนเป็นห่วง แต่เราอยากทำจริงๆ ถ้าเราไม่ได้ทำก็จะไม่ได้เห็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทย พร้อมยอมรับว่าการเป็นชินวัตรได้เปรียบ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะมีใครมาครอบงำ เพราะตนเองพยายามสื่อสารออกไปว่าเรามีความคิดเป็นของตัวเอง ช่วงหนึ่งถูกถามว่าก่อนหน้านี้ได้เจอกับนายทักษิณบ่อยไหม นายยศนันท์บอกว่าไม่ค่อยบ่อย ส่วนการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี วันนี้พร้อมใช่หรือไม่ หากพรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแล้ว เสนอชื่อให้นายยศนันท์เป็นนายกรัฐมนตรี นายยศนันท์ยืนยันว่าพร้อม ส่วนกรณีที่ตอนนี้คนมองว่าพรรคเพื่อไทยอยู่ในยุคตกต่ำมีเลือดไหลออก นายยศนันท์บอกว่าตนเองภูมิใจที่ได้เข้ามาในจุดนี้ เพื่อพยายามสานต่อสิ่งที่เคยทำและไม่หนักใจ เพราะทุกช่วงของชีวิตหากจะทำอะไรบางอย่างต้องทำตอนนี้ คนมองว่าเป็นช่วงที่พรรคเพื่อไทยตกต่ำแต่ผมมองกลับกันว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อถามว่ามองคู่แข่งทางการเมืองอย่างนายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยอย่างไร นายยศนันท์บอกว่าทุกคนหวังดีกับประเทศ ครั้งนี้ลองมองไปข้างหน้า ทุกคนมาช่วยประเทศให้ยืนได้ก่อน เพราะถ้าประเทศไม่เปลี่ยนแย่แน่ โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยพร้อมนำการเปลี่ยนแปลง เมื่อถูกถามว่าการหาเสียงของพรรคเพื่อไทยในยุคนี้ จะมีภาพของนายทักษิณนางสาวแพทองธารติดตัวไปด้วย นายยศนันท์ไม่ปฏิเสธ ไม่ปิดบัง แต่ย้ำว่าหากได้รับความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์จากคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาทำไมจะไม่ทำส่วนประเด็นคลิปเสียงอังเคิลที่คนยังติดใจ และอาจมีผลต่อการหาเสียงเลือกตั้ง นายยศนันท์บอกว่าเราพยายามทำเพื่อรักษาอธิปไตยและเพื่อประชาชน วันนี้ถ้าพรรคเพื่อไทยยังอยู่ เราก็ยังยึดหลักรักษาอธิปไตย ตอบโต้อย่างได้สัดส่วน และการทูตกับการทหารต้องไปควบคู่กัน นายยศนันท์ย้ำว่าถ้าพรรคเพื่อไทยได้รับการเลือกตั้ง ตนเองจะเป็นนายกรัฐมนตรี เมื่อถูกถามว่าคู่แข่งสำคัญคือพรรคประชาชน นายยศนันท์บอกว่าไม่ใช่คู่แข่ง ทุกคนต้องทำงานร่วมกัน เมื่อถามย้ำว่าแสดงว่าตัดสินใจจับมือกับพรรคประชาชนแล้วใช่หรือไม่ นายยศนันท์บอกว่าไม่ได้พูดแบบนั้น แต่การที่จะร่วมกับใครต้องดูเสถียรภาพทางการเมือง เพราะที่ผ่านมานโยบายหลายอย่างที่ทำไม่ได้ เพราะเสถียรภาพทางการเมืองไม่มี ดังนั้นปัจจัยที่จะร่วมกับใคร แนวทางนโยบายต้องไปด้วยกันได้ และประชาชนต้องเห็นด้วย ส่วนที่คนมองว่ารอบนี้พรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยแข่งกัน ไม่ว่าใครชนะพรรคเพื่อไทยจะได้เป็นรัฐบาล นายยศนันท์ย้ำว่าเรามุ่งหวังเป็นรัฐบาลเพื่อผลักดันนโยบาย ส่วนยอมรับหรือไม่ว่าพรรคเพื่อไทยจะเป็นอันดับ 3 ในการเลือกตั้ง นายยศนันท์ย้ำว่าเราตั้งเป้าสส200 คน จะได้หรือไม่อยู่ที่พี่น้องประชาชนตัดสินใจ เมื่อถูกถามว่าถ้าเลือกได้ระหว่างส้มกับน้ำเงิน อยากจับมือกับใคร นายยศนันท์บอกว่าเราร่วมได้หมด อยู่ที่แนวทางนโยบายของเราจะไปด้วยกันได้หรือไม่ และอยู่ที่พี่น้องประชาชนจะเห็นควร